สบายดี พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง ตื่นเอาสีเช้าๆดึกๆคือเก่า มื้อนี้บุญห่อข้าวสลากเนาะพี่น้องเนาะ ตัวย่าเพิ่นลุกมาห้างพาข้าวไว้แต่เดึกพี่ เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ห่อข้าว ห่อข้าวไว้ไปยาย เครื่อง ห่อข้าวพี่น้อง ลาบ อบไก่ ไก่อบ แกง ข้าวปุ้น ต้มเครื่องใน อั่ว อันนี้สิเป็นยำสลัด
ยำสลัดมันคือถุงเอาไว้ปาด
ปิ้งชีส มีกวนอื่นเนาะ ผัก ผักก็มีผักพอง ดอกแดงข่า มะแข้ง
น้ำหวานเอาไปหลาย
มีน้ำหวานได้ปะ
น้ำหวานใส่อันนี้เอามา ใส่หน่อยเอา เมื่อตัวบุกเครื่องเขาได้เอาไปดู มือย่างเอาไปเป็นไข่เกลือ เกลือแล้วเอา
นี่ห่อข้าวแบบบูฮานแท้ๆมันใส่ตองจังซี่พี่น้อง สุดแล้วมัน บ่ทันเลยใส่ถุงยาง ต้มขนมเอาไว้ใส่ผักข้าวเนาะอันนี้เนาะไว้ไปฮอดวัดจังใส่ ขนมขนมแหนบข้าวต้ม หมากไม้หนึ่ง หมากโตนหมากอึมันด่าง หมากกล้วยหมากบวบ หัวเผือกหัวมัน แล้วแต่ผู้ใดมีใดก็ใส่อันนั้นเนาะ หมักคอเลยคอจอบ
เอาถุงมาซื้อเอาอันนั้นส้มปลาเพียน
สปะเพีย จุ่มเพียเนาะ มีบางดอกไม้ น้ำส้มน้ำหวานธูปเทียน
อันนั้นดิ อันนั้นแล้ว
แล้วก็เอาไปวัดเนาะพี่น้องเนาะจากนั้นก็เอาไปวัด
ยามสลัดลุงห้างเอาทำไม
เอามาวัดแล้วก็ เกี่ยมแปลงผ้าเข้าพี่น้อง แปลงผ้าเข้าเอาเครื่องอันใส่ถ้วย ของอาปานอยู่เอาแถว
อ้าวย่างไปเจ้าอยู่หอดฟ้า
ก็ยังว่าซาค่อยไป
เดี๋ยวจังว่าซา อันนี้ก็มา
ผู้น้อยๆก็ตื่นมานำ
เอาน้ำ
ไอ้คิ้ว คิ้ว พี่
มาเอิญ
ไปดีเด้
สบายดีลูกก็ว่า สบายดีพี่น้องว่าสิแม่
แม่ว่า แม่ว่าตัวนี้
พาเพิ่นแล้วเพิ่นยอมไปเพิ่นว่าพี่น้อง ยอมไปไว้ พาเคน
ว่า ว่าจะว่าจะไปยายแล้วน่ะ
บอกว่าไปไว้เยอะลาเอานี่ไปย่างแต่เพิ่นเอาไปยายเอาไปหาประตูไปหาประตูเด้อเด้อ
แล้วละแล้วละพี่น้องเอายอไป หาแถวยอให้
เอออยู่นำกันเลยนะ
ชนเดียวก็ได้ไว้เฉยก็ได้
อืม บอกว่านี่ก็ได้ละ
ไว้นี่แหละไว้นี่แหละ ให้แล้วก็มาไว้เสียพี่น้อง เตรียมมัน เขียนบัตรเนี่ยพ่อเนี่ยทานเท่านั้น อันนี้จะเป็นอันห่อเข่าของแต่ละเจ้า ไปชิมาไว้นี่ รวมๆกันก่อน เวลาเพิ่นเทศเพิ่นอย่างแล้วเพิ่นเพิ่นจังสั่งให้เอาไปยายเนาะ แล้วละพี่น้องแล้วละมีแต่ รอท่ามา ใส่บาตรเนาะ แต่มื้อนี้พวกข้าคือสิบ่ได้มาเพราะว่ามีเวียกหน่อยนึงเด้ ให้ไปย่ากับจูอัน แม่เฒ่าลูฟี่เพิ่นมาเนาะ ขอขอบใจพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชม ฝากช่อง Loukthaithong Channel หน่อยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้พี่น้องพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบาย